เราท่องไม่หมดนะไม่หมดทุกนิเทศ เพราะว่าถ้าท่องอยู่ จะไม่ได้เยอะ
เสียงไม่ดังหรือเปล่าอาจารย์
อาจารย์ยังไม่ได้เปิดเลย
เพราะว่ายังไม่ได้สอนไงก็เลยยังไม่เปิด ปุจฉาวิสัชนา เอาตัวนี้เลย อันนี้ทิ้งเลยนะไม่ต้องปุจฉาวิสัชนา เอาสามนิเทศเองสองตัวนี้ทิ้งไปเลยนะ จะได้เร็วขึ้น รูปภาษาบาลีคือรูปายตเนนะ รูปะธาตุ ตุเลย ธาตุยาสนิทัศนะ สัพปติ เคหิธัมเมหิสนิทัศนะ
เนหิธัมเมหิ
ปุจฉาปุจฉา รูปายตเนนะ รูปะธาตุยาสนิทัศนะสัพปติเคหิธัมเมหิสนิทัศเนหิธัมเมหิ เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา
อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา
ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิ
ขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
รูปายตนะรูปธาตุสนิทัศนะสัพปติฆะธรรมสนิทัศนะธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์นามขันธ์สี่นิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์รูปายตนะรูปธาตุไม่ได้ นามขันธ์สี่นิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมะหนึ่งไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้
นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร
วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิทวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตุหิอสังคหิตาโอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธรรมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
ภาษาบาลีตัวนี้คืออะไรนะ
สัทธายตเนนะ
ตัวนี้
สัทธา
ตุยา ปริ
เทเวนะ
ปริเทเวนะพุชชา
พุชชา
สัทธายตเนนะสัทธาธาตุยาปริเทเวนะ เยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอ
สังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา
ขัน
ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา สัทธายตนะสัทธธาตุปริเทวะ เหล่านี้นับสงเคราะห์นามขันธ์สี่นิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์สังายตนะสัทธธาตุไม่ได้นามขันธ์สี่นิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามอายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตุหิขันเทหิทวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตุหิอสังคหิตา โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธรรมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
โผฏฐัพพายตเนนะ โผฏฐัพพธาตุยาปุจฉา
ปุจฉา โผฏฐัพพายตนะ โผฏฐัพพธาตุยาเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะ สังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
โผฏฐัพพ
ายตนะโผฏฐัพพธาตุเหล่านี้นับสงเคราะห์นามขันธ์สี่นิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โผฏฐัพพายตนะโผฏฐัพพธาตุไม่ได้ นามขันธ์สี่นิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่งไม่ได้ โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิทวีหายตเนหิอัฏฐหิธาตุหิอสังคหิตา โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธรรมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
อนิทัศนะสัพปติเคหิธัมเมหิ ปุจฉา
อนิทัสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา อนิทัสสนะสัพปฏิฆะธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์นามขันธ์สี่นิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะเก้าโอลาลิกธาตุเก้าเว้นรูปายตนะรูปธาตุไม่ได้นามขันธ์สี่นิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่งไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิทวีหายตเนหิอัฏฐหิธาตูหิอสังคหิตา โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธรรมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
ต่อไปสัพปฏิฆะปัทนิเทศภาษาบาลีคืออะไรคะ
สัพปติเคหิธัมเมหิ
ปุจฉา
ปุจฉาสัพปติเคหิ
ธัมเมหิ เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากตีหิขันเทหิกตีหายตเนหิกตีหิธาตุหิอสังคหิตา สัพปฏิฆะธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์นามขันธ์สี่นิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะสิบโอลาลิกธาตุสิบไม่ได้ นามขันธ์สี่นิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่งไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิ จวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตูหิอสังคหิตา โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธัมมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
อิทธิบาทนิเทศภาษาบาลีคืออะไรคะ
อิทธิปา เทนะ
อิทธิปา
เท
ปาเทไหม
เอ๊ะมี ไอ้นี่มันอยู่อภันตระ
อันนี้คืออภันตระมาติกา
อภันตระ
บอใบไม้ต้องเป็นปอป่า
อิทธิปาเท
ปาเทหิธัมเมหิ
อภันตระ
ใช่ไหมคะ
เทนะ
โอเคนะ ปาเทนะ
ปาเทนะ
อิทธิปาเทนะ
ปาเทนะอภัน
ลงนะนะ
ปุจฉา
ปุจฉาอิทธิปา
เทนะเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
อิทธิบาทนี้นับ
สงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะธัมมายตนะมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ไม่ได้
จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้
นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะ
ทัสสหายตเน ทัสสหิธา
ตูหิอสังคหิตาจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10
สามนิเทศตัวนี้เป็นติกะ ตัวนี้เป็นทุกกะตัวนี้เป็นติกะ ไทยละมากราบ ลงเตหิธัมเมหิหมดเลยค่ะ เตหิธัมเมหิหมดเลย แปลทับศัพท์กันเลยค่ะสุขายะเวทนายะสัมยุตตธรรม สุขสหคตธรรมทุกขายะเวทนายะสัมยุตตธรรมแปลทับศัพท์ปุจฉา
สุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ สุขสหคเตหิธัมเมหิ ทุกขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา สุขายะเวทนายะสัมปยุตตธรรม สุขสหคตธรรม ทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะธัมมายตนะกายวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุไม่ได้ โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ไม่ได้จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสายตเนหิทัสสะหิธาตุหิอสังคหิตาจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10
ต่อไปอทุกขมสุขายเวทนายสัมยุต เตหิธัมเมหิ เตทุกตัวเลยนะ เพราะลงท้ายด้วยเต เอาแค่สองนิเทศพอนะ เพราะว่าตัวนี้ซ้ำกันก็ไม่ต้องหรอกแค่สองพอละ ปุจฉา
ปุจฉา อทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ
อุเบกขาสหคเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมา เยธัมมาขันธสังคเหนะ
อสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา
ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิ
กติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
อทุกขมสุขายะ
เวทนายะสัมปยุตตธรรม อุเบกขาสหคตธรรมเหล่านี้ นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะธรรมายตนะ วิญญาณธาตุหกธรรมธาตุเว้นกายวิญญาณธาตุไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ไม่ได้จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเตนะขันเทนะทัสสหายตเนหิทัสสหิธาตุหิอสังคหิตาจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10
ตอนนี้ลง อะไรวิปาก วิปากอะไร ภาษาบาลี ภาษาบาลี วิปากอะไร เป็นพาหิระหมดเลย พาหิระต้องลงเกหิธัมเมหิ กอไก่ก็เกหิธัมเมหิ นอนเนก็เนหิธัมเมหิเนี่ยนอนเนหมดแล้วก็เนหิตัวนี้สระอิเป็นสระอีรูปีหิธัมเมหิตัวนี้แหละ สระอะ
สาม
เนหิธัมเมหิ ไม่ยากแต่ละดีจับนิดเดียวเองโอ้เขาจะคล้ายๆกัน สุชา วิปาเกหิธัมเมหิปริตารมเนหิธัมเมหิปัจจุป นารมเนหิธัมเมหิ อัชฌตารมเนหิธัมเมหิพ
พหิทารมเนหิธัมเมหิ อัชฌตพหิทารมเนหิธัมเมหิ
อรูปีหิธัมเมหิ สารมเนหิธัมเมหิ
เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตา เตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตา เตธัมมากตีหิขันเทหิ กตีหายตเนหิ กตีหิธาตูหิอสังคหิตา วิปากธรรม ปริตารมณธรรม ปัจจุบันนารมณธรรม อัจฉตารมณธรรมพหิทารมณธรรม อัจฉตพหิทารมณธรรม อรูปธรรม สารมณธรรมเหล่านี้ นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นนามขันธ์สี่
มนายตนะธรรมายตนะ วิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุที่ไม่ได้
โอลาลิกรูป12เหล่านี้ นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน โดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ไม่ได้ จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิทัสสหิธาตูหิอสังคหิตา จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วย
รูปขันธ์หนึ่ง
โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10